ระหว่างใช้น้ำมันเครื่องหยอดโซ่ กับใช้จารบีฉีดโซ่เฉพาะทางมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงน้ำมันเครื่องหยอดโซ่คือสะดวกไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเราสามารถใช้น้ำมันเครื่องเก่าที่เราถ่ายทิ้งเนี่ย หล่อลื่นได้ ข้อเสียน้ำมันเครื่องไม่ว่าจะถูกหรือแพงแค่ไหนใช้งานความเร็วสูงหรือขี่ทั้งวันเนี่ยถูกแรงเหวี่ยง เมื่อเราใช้รอบที่สูงจะกระเด็นออกหมดนะครับคือต้องดูมันบ่อยหน่อยอย่าปล่อยให้มันแห้ง พอน้ำมันเครื่องแห้งเนี่ยหนึ่งข้อต่อปลายเหล็กเสียดสี ฟันสเตอร์ก็จะคมขึ้นไม่สเตอร์หมดเร็ว ถ้าหน้าฝนสนิมขึ้นไว้จารบีฉีดโซ่เฉพาะ สะดวกนะคือฉีดไปได้เลย หล่อเลี้ยงตามข้อต่อโจทย์การใช้งานไม่ค่อยมีเวลาจารบี ตอบโจทย์กว่าจารบีเนี่ยใช้ความเร็วรอบสูงเนี่ยมันจะไม่ค่อยกระเด็น น้องถามมาว่า แล้วทำไมฝนตกเนี่ย พวกรถเปลือยโซ่อะ มันถึงพังไวมันปล่อยให้จารบีแห้งลุยฝนมาไม่ได้ล้างโซ่ล้างคืนไว้มันก็อาจขึ้นได้เพราะยิ่งติดทะเลก็จะทำให้สนิมขึ้นวาง